มันเป็นสิ่งที่มักทำให้เราตั้งคำถาม และมักเรียกร้องคำตอบจากเรา โลกนี้คือคำตอบของคำถามเหล่านั้น ผมออกเดินทางไกลด้วยคำถามในใจเพียงข้อเดียว เรามาจากไหน และมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เรากำลังขับเคลื่อนไปสู่อนาคต แต่ก็ไม่เคยหยุดสงสัยต้นกำเนิด คุณและผมมาถึงปากทางสู่อดีต ข้างหน้าเป็นหนทางสวรรค์สำหรับผู้ที่อยากรู้ความลับของโลก ผมจึงก้าวขึ้นบันไดที่ทอดยาวโดยไม่รีรอ สถานที่เหล่านี้จะพาเราย้อนอดีตไปสมัยโบราณกาล เราจะได้เจอกับผู้คนที่มุ่งมั่น ซึ่งอยากรู้เกี่ยวกับความลับของโลกที่ซ่อนเอาไว้ สิ่งที่ต้องการไม่อาจมองเห็นด้วยตา ที่จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องหาให้เจอ แล้วคุณพร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกันแล้วหรือยัง ของพวกนี้หลับไหลอยู่กับฟาโรห์แห่งอียิปต์ที่เร้นลับ หัวใจของมนุษย์ ตกเป็นทาสสมบัติล้ำค่าอย่างง่ายดาย กว่า 4,000 ปีที่มันเฝ้ารอเวลาอย่างอดทน ตอนนี้ ถึงเวลาที่จะเปิดประตูสู่ความลี้ลับของโลกใบนี้ ที่นี่เป็นที่สำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการค้นหาอดีต เป็นผืนดินที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ทะเลทรายติดกับไร่นา ความแห้งแล้งกับความอุดมสมบูรณ์ คนตายและคนเป็น ตำนานและประวัติศาสตร์ ความแตกต่างสุดขั้วรวมอยู่ที่นี่ เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ตอนนี้ผมมุ่งไปยังที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้น ลักซอร์อียิปต์เคยเต็มไปด้วยโจรบุกสุสาน ในสมัยกรีกโบราณเคยเรียกว่าทีปส์ จนกระทั่งวันนี้ก็ยังเก็บความลับไว้เช่นเดิม เรื่องราวของพวกเราเริ่มต้นจากม้วนปาปิลุส ที่พบในวิหารลามิเซียมแห่งทีปส์วิหารอนุสรณ์แด่องค์ฟาโรห์รามเสสที่สอง บันทึกของอาเมสถ่ายทอดข้อมูลเรื่องราวที่สำคัญสำหรับผู้ศึกษาบันทึก เป็นเรื่องราวที่ถูกสืบต่อกันมากว่า 2,000 ปี มีความสำคัญในการแก้ไขปัญหาภายในราชอาณาจักร ซึ่งก็คือปัญหาเรื่องตัวเลข ในสมัยของอาเมส ขุนนางชั้นสูงเท่านั้นที่รู้ตัวเลข อาเมสชะงักเมื่อเจอกับปัญหาที่ยากเข็ญ เขาเป็นถึงนักปราชญ์ผู้วางแผนอนาคตให้กับราชอาณาจักร พายุทะเลทรายถาโถมตลอดวัน การกำเนิดแห่งอารยธรรมเป็นบททดสอบสุดหิน สมัยอียิปต์โบราณ อำนาจมีศูนย์กลางอยู่ที่คนคนเดียว ฟาโรห์ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีสัญลักษณ์ของพระองค์ โดยเฉพาะวิหารบูชาเทพเจ้า ฟาโรห์สร้างโบสถ์วิหารมากมายเพื่อสิริมงคลของชาวอียิปต์ พระองค์อธิษฐานให้ประชาชนปลอดภัยและอยู่เย็นเป็นสุข ในทางกลับกันพวกเขาให้ความเคารพนับถือและแรงงานแก่พระองค์ สัญญาที่ไม่ได้ทำข้อตกลงนี้ หมายถึงการก่อสร้างและทำลายวิหารมากมายมากว่า 2,000 ปี วิหารนี้ มีขนาดเท่ากับสนามฟุตบอล 30 สนามด้วยกัน เป็นวิหารเสาหินที่มีเสาขนาดใหญ่มากถึง 134 เสา เราอยู่ที่หน้าประตูแรกจากทั้ง 10 ประตู วิหารแห่งนี้เป็นที่ประทับของเทพเจ้าอมอนรา ราชาแห่งเทพเจ้าในตำนานของอียิปต์ เสาหินที่นี่สูง 23 เมตร มีเส้นรอบวงกว้าง 15 เมตร ความกว้างของแต่ละเสาต้องใช้คนถึง 9 คนโอบ เป็นวิหารที่โอ่อ่างดงามด้วยสีที่มีเอกลักษณ์ อมน สัญลักษณ์ของปัจจัยพื้นฐานและความเร้นลับ เทพเจ้าผู้อุปถัมภ์องค์ฟาโรห์และราชอาณาจักรอียิปต์ อมนรา เป็นการผสมคำระหว่างอมนและรา เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ของอียิปต์โบราณ เทพเจ้าที่เรากำลังจะได้พบ สถิตอยู่ในวิหาร มีเรื่องเล่าว่าในอียิปต์นั้นมีเทพเจ้ามากมายพอๆกับประชากร และท่ามกลางเทพเจ้าเหล่านั้นมีองค์หนึ่งที่ช่วยมนุษย์เรื่องคณิตศาสตร์ นี่คือเทพเจ้าฮาพีผู้ดูแลแม่น้ำไนล์ เทพเจ้าเกลี้ยกล่อมประทานน้ำท่วมแนวฝั่งแม่น้ำไนล์ ในเวลาที่เผชิญกับฝนแล้งแต่ละปี อียิปต์ ขาดแคลนน้ำฝนตลอดปี แต่ก็ยังมีแม่น้ำไนล์ไหลอยู่เช่นนี้ เป็นไปได้ยังไง เพื่อค้นหาคำตอบเราต้องล่องไปยังต้นน้ำ นี่คือแม่น้ำที่ยาวที่สุดของโลก ยาวถึง 6,600 กิโลเมตร ความจริงคือมีปริมาณฝนมากพอในตอนใต้ของประเทศอียิปต์ ฤดูฝนในเอธิโอเปียและยูกันดาเป็นแหล่งน้ำให้กับแม่น้ำไนล์ ชาวอียิปต์โบราณที่ไม่รู้ชื่อว่าเทพเจ้าฮาพีประทานแม่น้ำไนล์มาให้ น้ำจากแม่น้ำทำให้เกิดแหล่งแร่ธาตุจากต้นน้ำสู่ดินดอนสามเหลี่ยม ดินดำที่อุดมสมบูรณ์ จะโผล่ขึ้นมาทุกครั้งที่น้ำลด และทุกปีดินก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นแต่ผืนดินถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆ การคืนผืนดินให้ประชาชนของพระองค์เป็นภารกิจสำคัญของฟาโรห์ การบูรณะผืนดินเป็นปัญหาทางคณิตศาสตร์ บางขอบเขตมีลักษณะโค้งไม่ตรง และต้องใช้วิธีหาพื้นที่วงกลม การคำนวณพื้นที่วงกลมต้องอาศัยค่าพายที่มีค่าเท่ากับ 3.14 แต่ในสมัยที่ค่าของพายยังไม่เป็นที่ค้นพบจะหาพื้นที่ได้ยังไง นี่คือปัญหาลำดับที่ 50 ของอาเมส การหาพื้นที่วงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 9 เกต แต่เราต้องรู้ว่าเกตหมายถึงอะไรก่อน นี่คือนิ้วมือ อาจเป็นหน่วยวัดธรรมชาติที่เล็กที่สุดในอดีตกาล ชาวอียิปต์วัดความยาวโดยอาศัยอวัยวะบนร่างกาย มาตราวัดที่ใหญ่ที่สุดคือความกว้างของนิ้วมือทั้งสี่ ในร่างกายมนุษย์ 6 เท่าของด้านกว้างของทั้ง4นิ้วมือเท่ากับความยาวตั้งแต่ปลายนิ้วจนถึงข้อศอก ความยาวของแขนท่อนปลายเท่ากับ1คิวบิต 100 คิวบิตเท่ากับ1เกต ความยาวของ9เกต จึงต้องใช้คนหลายคนในการยืนเป็นแถว 100 คิวบิตเท่ากับ1กิต ปัญหาที่จารึกในปาปิลุสกล่าวถึง9กิต ซึ่งหมายถึงแขนส่วนปลาย900แขนมีค่าเท่ากับ9กิต900 คนต้องใช้แขนส่วนปลายยืนต่อกันไปเรื่อยๆ จึงจะได้เป็นวงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง9กิต ชาวอียิปต์วัดพื้นที่กันยังไง อย่างแรกพวกเขาแบ่งเส้นผ่าศูนย์กลางด้วย9จากนั้นหัก1ใน9ส่วนออก จึงทำให้เหลือ8ส่วน พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านข้างยาว8ส่วนมีพื้นที่รวม64ยูนิต นี่อาจเป็นพื้นที่วงกลมที่ชาวอียิปต์คำนวณได้ แล้วพวกเขารู้ได้ยังไงว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมนั้นเท่ากับพื้นที่วงกลมที่พวกเขาคำนวณได้ นี่คือสี่เหลี่ยมที่เรียงจากกรวด64เม็ด ลองจัดเรียงพวกมันให้เป็นวงกลม จำนวนเม็ดกรวดในเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมมี9เม็ด นี่คือวิธีที่พวกเขาสรุปว่า วงกลมและสี่เหลี่ยม มีพื้นที่เท่ากัน มาลองคำนวณพื้นที่วงกลมด้วยการใช้ค่าพายกันนะครับ จะได้ออกมาเป็น 63.59 ชาวอียิปต์คำนวณได้ 64 เป็นความแตกต่างเพียงเล็กน้อย เทียบกับวิธีการทางคณิตศาสตร์สมัยใหม่
الثورة الحمد لله كويس انت. والثورة قامت وفرحنا فيها الحمد لله،
เราสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงต้องมีการคำนวณที่แม่นยำนัก
وعملت خير والحمد لله كويس انت.
เราจึงไปที่สุสานของขุนนางชั้นสูงผู้หนึ่งที่มีชีวิตอยู่ในสมัยนั้น บุคคลที่อยู่ในสุสานเป็นข้าราชการระดับสูง ผู้รับผิดชอบภาษีการผลิตข้าวสาลี ผลงานของเขาถูกจารึกบนกำแพงสุสาน เกษตรกรรมเป็นรายได้หลักของกรมพระคลังแห่งราชอาณาจักร ในการเก็บภาษีให้เท่าเทียมและแม่นยำต้องมีการจดบันทึกอย่างละเอียด ผู้หนีภาษีจะถูกโบย แต่ละปีหลังฤดูน้ำหลากข้าราชการจะออกสำรวจแผ่นดิน ในการจัดเก็บภาษีการวัดพื้นที่สำคัญมากครับ การทำไร่นานั้นอาศัยความรู้ทางคณิตศาสตร์มานาน ในการจัดสรรที่ดินแก่เกษตรกรเจ้าหน้าที่ต้องศึกษาแผนภาพอีกในหนึ่งพวกเขาต้องพึ่งเรขาคณิต พวกเขาทำปมที่เชือกเพื่อวัดความยาว ด้วยวิธีนี้พื้นดินจึงถูกแบ่งออก การวัดพื้นที่จำเป็นต้องใช้ศาสตร์ตัวเลขอีกศาสตร์หนึ่ง สูตรคูณ การจัดสรรพื้นที่นั้นสำคัญมากครับจนถูกบันทึกปัญหาข้อที่ 13 พื้นที่สามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมต้องใช้สูตรคูณ แล้วอาเมสคำนวณได้อย่างไร ยกตัวอย่างครับ ผืนดินผืนหนึ่งเช่นขนาด4 คูณ 5 เมตรถูกวัดอย่างไร4 คูณ 5 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 ปัญหาคือชาวอียิปต์โบราณไม่มีความรู้เรื่องการคูณเช่นปัจจุบัน แล้วพวกเขาวัดพื้นที่กันอย่างไร 4 คูณ 5 มาเริ่มจากการวางเม็ดกรวดสีขาว 4 เม็ดทางซ้าย จากนั้นวางกรวดสีดำลงไป แล้ววางเพิ่มเม็ดกรวด2 เท่าในอีกด้าน 2 เท่าของด้านขวาคือ 2 ทำซ้ำกัน จนกระทั่ง มีเม็ดสีดำ 5 เม็ด และตอนนี้ เราได้เม็ดกรวดสีดำ 5 เม็ดทางขวามือแล้ว ขณะนี้ จำนวนกรวดสีขาวทางซ้ายก็คือ 20 เม็ด การคำนวณเสร็จสิ้น เกษตรกรเริ่มงานของพวกเขาได้ การบวกและการลบก็สำคัญกับพวกเราพอๆกับชาวอียิปต์โบราณ จากการค้นพบวิธีแก้ปัญหานี้ เรายังสามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีก แม้เรารู้ความลับของแม่น้ำแต่เลขาคณิตที่ปรากฏอยู่รอบแม่น้ำก็ยังน่าพิศวง ตลาดแห่งนี้เป็นประตูสู่อีกโลกหนึ่ง ตลอดถนน เราจะพบตัวอย่างของคณิตศาสตร์ที่หลากหลาย การแลกเปลี่ยนสินค้ากับเงินตรา ก็เป็นการใช้ตัวเลขที่ยอดเยี่ยม ที่จริงแล้วมนุษย์ใช้ตัวเลขโดยสัญชาตญาณ ถึงแม้เราจะไม่ได้สังเกตก็ตาม ง่ายๆครับ จากการมองดูสิ่งของ เรานับมัน และคำนวณถึงปริมาณ ในบางครั้ง เราคำนวณความสูง สำหรับบางอย่างพื้นที่เป็นเรื่องสำคัญ สมองของเราทำงานตลอดในตลาด ต้องขอบคุณเซนส์ในการคำนวณ แล้วเรา ไปได้ความสามารถในการวัดค่าหาน้ำหนักและนับจากไหนกัน